ซินเจียอยู่อีซินนี่หัวชัย สาลินี ปันยารชุน สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่รักทั้งหลายค่ะ ไม่ว่าคุณจะฟังอยู่ที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก ในวิทยุนะคะ หรือว่าที่บ้านนะคะ หรือว่าที่อเมริกาและก็ทั่วทุกมุมโลกเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ส่งความสุขนะคะ ในเทศกาลวันตรุษจีนเอาไว้กับทุกคนเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห เราเฉลิมฉลองกันมาทุกวันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานนี้เป็นยังไงล่ะคะ ได้มีโอกาสฟังเจ๊ออนสอนรวยบอกแล้วนะคะ เธอคือหญิงเหล็กเลี่ยมทองเจ๊คนใหม่ของประเทศไทยค่ะอ่าคุณรู้จักหลายเจ๊แล้วใช่ไหมคะว่าจากยอหญิง ดอทออนไลน์ แนะนำให้คุณรู้จักกับเจ๊ออนสอนรวยนะคะ คนที่เป็นผู้หญิงเหล็กให้ฉันให้ฉายาใหม่ว่าผู้หญิงเหล็กเลี่ยมทอง เพราะเธอเป็นเจ้าของร้านทองที่อยู่สุราษฎร์ธานี แต่ว่าเป็นคนที่มีการประมูลขายทองออนไลน์เยอะที่สุดและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะ เห็นไหมคะว่าฟังยอหญิง ดอทออนไลน์ แล้วทุกอย่างมันว้าวมากๆเลยทีเดียวนะคะ เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ เริ่มต้นปีใหม่ของใครหลายๆคนนะคะ ก็กำลังเตรียมตัวโอ้กิจกรรมนะเยอะแยะกันมากมายเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนเฮงๆค่ะ เพราะว่าในทุกวิกฤตนั้นมีโอกาสได้เสมอเลยทีเดียวนะคะ ถ้าคุณฟังรายการของเรานะคะ และแน่นอนเจ๊ออนบอกแล้วว่าอุ๊ยออนไลน์เนี่ยมันหาเงินง่ายง่ายอยู่ในอากาศ เพราะฉะนั้นวันนี้เจ๊ออนบอกทางแล้ว ยังมีอีกสองหนุ่มที่จะมาบอกทางกับเรานะคะ หนึ่งหนุ่มตอนนี้สับไพ่เตรียมรออยู่แล้วนะคะ นั่นก็คืออาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะคะ แต่ควรอีกคนหนึ่งนั่นใช้กดนิ้วนะคะ เพราะว่าคีย์บอร์ดแล้วก็ในเบอร์โทรศัพท์นะคะ นี่ทุกอย่างเขาจะนำทางนำโชคมาให้คุณ คุณต้องเรียนรู้ในเรื่องของการทำออนไลน์ เจ๊ออนก็เคย zero ความรู้เรื่องทองติดศูนย์ ความรู้เรื่องของการออนไลน์ติดศูนย์ แต่ปัจจุบันนี้เธอเป็นเจ้ายุทธจักรไปเรียบร้อยแล้ว เขาทำได้ คุณก็ต้องทำได้นะคะ และคุณต้องรู้เรื่องราวเหล่านี้ค่ะ สิบเอ็ดบวกหนึ่ง นะคะ ยุทธศาสตร์การออนไลน์นั้นทำได้อย่างไรบ้างค่ะ สิบเอ็ด คอร์สออนไลน์ Facebook Google Web Sale Page TikTok ไลน์ โอ เอ ไลน์ My Shop การสร้างคอร์สเรียนออนไลน์ การตัดต่อวิดีโอและภาพ เทคนิคการยิง ad เรื่องที่น่ารู้เกี่ยวกับออนไลน์และออฟไลน์ สิ่งสำคัญในการทำโฆษณาออนไลน์ ใน Digital Marketing สองพันยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด บทเรียนออนไลน์ ครบสมบูรณ์แบบที่คุณต้องรู้ที่คุณต้องเข้าใจที่คุณต้องเป็น สอนโดยมือโปร อาจารย์สถาพรวิสาขศาสตร์ วิศวะคอมพิวเตอร์ผู้เชี่ยวชาญ สอนตั้งแต่ขั้นหนึ่งจนถึง Advanced สอนเข้าใจง่าย นำไปใช้ได้ผลทันที อัปเกรดและปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรียบร้อยแล้ว รับจำนวนจำกัดแค่ หนึ่งร้อย คนเท่านั้น ติดต่อรายละเอียดทางเพจด่วน เสียต้องขอขอบคุณอาจารย์สันที่น่ารักของเรานะคะ มาช่วยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ รุ่นใหญ่ high-end รุ่นใหญ่ high slow แปลว่า slow มากไม่ต้องกลัว คุณสามารถเรียนรู้ได้ค่ะ แต่คราวนี้คุณจะรู้ไหมล่ะคะว่าชีวิตคุณนั้นทิศทางจะไปทางไหน วันนี้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมจะมาเปิดให้นะคะว่าตอนนี้เนี่ยค่ะราศีทุกราศีในประเทศไทยนะคะอุ้ยเราอยากจะรู้เรื่องอะไรล่ะคะ เราก็อยากจะรู้เรื่องของการทำมาหากินเนี่ยแหละค่ะ ไปดูกันค่ะว่าราศีไหนนะคะ เหมาะนะคะกับการทำธุรกิจอะไรอะไรในปีนี้ สองศูนย์สองหนึ่ง ถ้าอยากจะเทียบเคียงนะคะว่าคุณคือราศีไหนเข้าไปดูใน status นะคะ ส่งเอาไว้ให้นะคะ ใน status ว่าวันเกิดของคุณนั้นอยู่ในราศีไหนของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมค่ะ ปีนี้ดวงจะเป็นอย่างไร อาชีพไหน ดวงไหนจะเฮงกับอาชีพอะไรไปฟังเลยค่ะ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมรออยู่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ซินเจียอยู่อีซินนี่ฮวดไช้ค่ะ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับซิงเจียอยู่อีซิงนี่หัวใช้เช่นเดียวกันนะครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก ใช่ไหมครับ แล้วก็ครอบครัวข่าวอ่านะครับพี่เอื้องสาริ่นีปันยารชุน
ใช่เลยค่ะ อา สุดยอดค่ะ แหม วันนี้นะคะ
ครับ
อาจารย์เข้าบรรยากาศเนาะ เดี๋ยวก็แดงนะ ตรุษจีนนี่นะ ต้องแดงเอาไว้ก่อน
<laughs>
อาจารย์ก็เต็มยศเลยด้วยเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
โอ้โหอาจารย์
<laughs> นะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะ เราจะคุยกันเรื่องของตรุษจีนนะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เดี๋ยวอาจารย์จะมีอะไรดีๆมาบอกเรา กับสองมาดูซิว่านะคะ ในช่วงตรุษจีนเนี่ยนะ มีการเปลี่ยนปีเนี่ยนะคะ แต่ละคนนะคะ จะมีดวงโชคลาภอย่างไร วันนี้จะได้ไปทำมาหากินให้ถูกต้องเลยทีเดียวนะคะ อาจารย์พูดถึงตรุษจีนปีนี้หน่อยค่ะ
ครับผมตรุษจีนก็ทุกคนก็รู้ว่ามันเป็นวันที่สำคัญของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนหรือว่าชาวจีนโดยตรงนะครับ ก็เหมือนกับการไหว้บรรพบุรุษไหว้ทุกอย่างไหว้เจ้าไหว้นะครับแม้กระทั่งนะครับพูดง่ายๆว่าเราจะทำสิ่งที่ดีคนจีนเนี่ยเขาเชื่อถือว่านะครับในวันปีหนึ่งอ่ะในแต่ละปีเนี่ยเราก็เหมือนคนไทยเนาะทำความผิดทำอะไรบ้างทำอะไรนะครับเราก็ต้องมานึกถึงนะครับเจ้านะครับแล้วก็บรรพบุรุษและแม้กระทั่งนะครับผีวิญญาณไร้ญาติคือพูดง่ายๆว่าทำทุกอย่างเลยเพื่อที่จะเป็นความดีนะครับหรือว่ากราบเหมือนกับเขาเรียกว่าเหมือนกับทำให้เราอะนะครับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับอะเขาเรียกว่าสื่อถึงกันหรือว่าความดีถึงกันเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีอย่างวันนะครับปีนี้ใช่ไหมวันที่สิบสองวันตรุษจีนใช่ไหมครับและคนจีนเนี่ยนะครับเขาจะมีนะครับวันจ่ายอ่ะวันจ่ายก็ต้องตรงกับวันที่สิบเอ็ดนะครับก็พูดง่ายๆว่าจะใช้เงินทุกอย่างจะจับจ่ายซื้อหมูเห็ดซื้อเป็ดซื้อไก่ซื้ออะไรรวมถึงทำความสะอาดเพื่อจะต้อนรับปีใหม่ตรุษจีนนี่ก็คือปีใหม่ของคนจีนแหละนะครับแล้วเขาก็จะนะครับไหว้เจ้าในวันที่สิบสองนะครับไหว้เจ้าตั้งแต่เช้
ค่ะ ค่ะ
นะครับกระดาษเงินกระดาษทองผลไม้หมูเห็ดเป็ดไก่สิ่งต่างๆนะครับเตรียมไว้ให้พร้อมนะครับไหว้เจ้าเสร็จนะครับ เขาก็จะมีนะครับทุกอย่างหลังเที่ยงคืนไปแล้วนะครับเขาก็จะมีไหว้ผีนะครับผีไร้ญาติผีทุกสิ่งทุกอย่างที่จะสามารถที่จะมาได้เขาก็เหมือนกับการให้ผีกินให้สิ่งต่างๆก็เส้นไหว้เช่นเดียวกันและพอวันที่สิบสามอ่ะเขาจะเที่ยวเขาจะไม่แบบเขาเรียกว่าจะมาทำอะไรแล้วเพราะฉะนั้นวันที่สิบเอ็ดเนี่ยต้องทำให้พร้อมนะนะทำทุกอย่างจะไม่มีความว่าควักเงินอีกแล้วนะวันที่สิบเอ็ดเนี่ยควักให้เต็มที่นะครับวันที่สิบสองวันไหว้วันที่สิบสามนะครับเราก็จะรู้ว่าจะมีในเรื่องของการแตะเอียกันทำอะไรสิ่งต่างๆนะครับในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะพานะครับพี่น้องญาติสิ่งต่างๆที่มารวมกันนะครับไปเที่ยวนะครับยุคไวรัสโควิด
อืม อืม
สิบเก้า เนี่ยสถานที่บางที่เขาก็จะเปิดให้เราก็ไปดูเนาะตามเป็นแบบเหมือนกับปรับระดับตามยุคแล้วกันใช่ไหมครับพี่เอื้อง
อืม ค่ะ
<laughs> นะ
ถูกต้องเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็นะคะ อยู่ใน เอ่อ ประเทศไทยเป็นพหุศาสนา อ่า นะคะ พวกทุกคนเลยก็
ครับ
enjoy นะคะ ในเรื่องของการไหว้เจ้าด้วยเลยทีเดียวนะคะ
enjoy
คราวนี้อีกอันหนึ่งอาจารย์จะเรียนถามหน่อยว่า แต่ละนักกษัตริย์ปีนี้เนี่ยนะ
ครับ
เขาก็ดูแล้ว โอ้โหคือทุกคนเนี่ยนะ
อืม
มั่นใจขนาดไหนนะ ก็ต้องอยากดูดวงนะ ว่าเออปีนี้ทิศทางเราจะไปไหน
อ่าถูกต้อง
อาจารย์ช่วยบอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมคะ เอาแบบเวอร์ชันสั้นๆนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ใครราศีไหนถึงราศีไหน
ได้ได้
ไปดูเทียบเอานะฮะ มีไว้ให้ใน status นะ ว่า เอ่อ ในตามตำราของอาจารย์เนี่ยนะ
ใช่
คุณอยู่นักกษัตริย์ไหน เราเทียบเอาไว้ให้แล้วนะ
เออ
อ้าวเพราะฉะนั้นเรียนเชิญอาจารย์ชี้แนะหน่อยค่ะ
ใช่ ก็ปี ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยเขาเรียกว่าปีฉลูปีวัว
ค่ะ ค่ะ
นะก็ตามที่จะบอกเอ๊ะปีวัวเนี่ยมันชงกับอะไร
ค่ะ
ชงกับ
เออ
มะแม มะแมก็คือแพะนะครับเป็นศัตรูกัน
เออ ค่ะ
คำว่าชงเนี่ยก็คือไม่ถูกกันมีปัญหากันแต่เรามีเทคนิคนะถ้าใครเกิดรู้สึกว่าเอ้ยฉันชงฉันไม่ดีอย่างปีมะแมเนี่ยนะครับเราต้องไปหาเพื่อนฝูงหรือว่าคนรู้จักหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับที่เกิดปีฉลูปีวัวเขาเป็นเจ้านักษัตริย์ในปีนี้นะครับผูกมิตรกันไงผูกมิตรก็คืออ่ะเธอกับฉันเนี่ยมาแลกของกันนะนะครับอาจจะเป็น
ค่ะ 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 ค่ะ
ดอกไม้อาจจะเป็นของอะไรต่างๆเป็นไอเทมต่างๆได้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการ
ค่ะ
สัญลักษณ์แก้เคล็ดผูกมิตรฉันกับเธอเนี่ยไม่ได้เป็นศัตรูกันแล้วนะฉันกับเธอไม่ได้ทะเลาะกันแล้วนะฉลูกับมะแมเป็นมิตรกันแล้วนะเนี่ยเป็นการแก้เคล็ด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือปีร่วมนะครับปีร่วมก็จะมีมะโลงนะครับแล้วก็ปีวัวหรือปีฉลูก็เรียกว่าชงตัวเองเพราะฉะนั้นเรานี้หรือว่าทั้งสิบสองนักษัตริย์ก็ได้เพราะว่าฉลูก็เป็นใหญ่เนี่ยเราก็อาจจะหาคนปีวัวปีฉลูเนี่ยแล้วก็ผูกมิตรกันเลยโอ้มันเป็นการแก้เคล็ด
ค่ะ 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 อืม
แบบความสนุกสืนานแบบความรักแบบสิ่งต่างๆเพื่อเอาโชคเอาลาภทุกคนจะได้มีโชคมีลาภดวงเฮงในปี
อ ม
สองพัน ร้อยหกสิบสี่ กันนะอ่ะเริ่มดูซิ
อ่าเยี่ยมเลย
ทุกคนทุกคนอยากจะรู้ว่าเอ๊ะเป็นยังไงคนเกิดปี
ค่ะ ค่ะ เออ เออเออ เออ
ชวดก่อนไล่ตั้งแต่ปีชวดไปถึงปีกุลเลยนะปีนักษัตริย์นะครับเราดูซิ
เออ โอเคเยี่ยมค่ะ
ผม
ค่ะ
จะเสี่ยงสามใบดูซิว่าคนปีชวดเนี่ย
อ้าวโอ้ นี่เป็นเวอร์ชันสั้น เออนี่คุณยังไม่เคยเห็น
โอ้เวอร์ชันสั้นๆนะครับ
หลายคนไม่เคยเห็นนะ นี่เวอร์ชันสั้นๆ
โอ้
สามใบเลยค่ะ
สามใบพอนะครับดูซิ
ค่ะ
ปีหนูเนี่ยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับดูนะครับไพ่ใบแรกไพ่สี่ดาบเลยอ่ะนะครับสี่ดาบมันก็เหมือนกับมีปัญหานะปีหนูในช่วงนี้ก็หลายๆคนก็อาจจะการงานมั่งติดขัดเพราะสี่ดาบมันเหมือนกับพักนะเหนื่อยหรือว่ามีความทรมานใจอะไรซ่อมแซมปรับปรุงขออีกสองใบเป็นไพ่ดีๆแล้วกันนะครับอ่ะห้าเหรียญโอ้โหในช่วงนี้ต้องรัดเข็มขัดมากๆนะใครเกิดปีหนูนะรายจ่ายเสียเงินเสียต่างๆนะสี่ดาบนี่มันเพิ่มอะไรรู้ป่ะการเจ็บป่วยได้อ่ะสี่ดาบนะครับการเจ็บป่วยหรือว่าปัญหาภายในบ้านภายในครอบครัวขออีกใบเจ๋งๆนะเพราะสองใบเนี่ยมันมีไพ่อุปสรรคแล้วนะคนเกิดปีหนูอีกใบหนึ่งโอ้ได้ไพ่ดีฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
The Fool เพราะฉะนั้นต้องบอกว่ามกราคมกุมภาเนี่ยมีปัญหานิดนึงนะครับหลังเหมือนกับโควิด
อา ค่ะ
สิบเก้า เนาะนะครับมันก็มีปัญหา
อืม
แต่หลังจากนะครับประมาณสักเดือนมีนาไปแล้วคนที่เกิดปีหนูจะได้ดี The Fool อิสระและช่วงนี้ The Fool หมายถึงอะไร No fear เออจะไปมัวแต่ทุกข์จะไปมัวแต่กังวลไม่ได้อะแต่ใช้เก่งหน่อยนะพวก
ค่ะ
The Fool เนี่ยจับจ่ายใช้สอยนะครับซื้อความสุขแต่
อืม
The Fool ดีอย่างสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักกันเด็กคนอายุน้อย
อะฮาย
ร่าเริงสนุกสนานแน่
โอ้โฮสุดยอด
มีโชคมีลาภได้ด้วยนะ
สุดยอดค่ะ อาค่ะ
โอ้หลังเดือนมีนาไปคนเกิดปีหนูเนี่ยมีโชคมีลาภดวงดี The Fool ให้ No Fear ไว้นะอะไรก็ไม่หวั่นใครคิดอยากจะทำอะไรลุยเลยนะแต่ขอให้ผ่านสองเดือนแรกขอให้ผ่านสองเดือนแรกไปก่อนนะครับอันนี้มกราเราผ่านไปแล้วกุมภา
ค่ะ ไม่กลัว อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะมีนาก็กำลังดีขึ้นโอ้อ่ะมาดูปีต่อไป
อุ๊ยแป๊บเดียว แป๊บเดียวเออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีฉลูเลยเพราะปีฉลูเนี่ยคือเจ้าแห่งนักกษัตริย์ในปี
อา
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อ้อ ปีนี้ อา
โอ้เพราะปีของเขาไงวนเวียนมาอ่ะมาดูซิ
ค่ะ อา อ้าวปีฉลูค่ะ ใครเปิดปีฉลูค่ะ อืม
<laughs> สามใบเนาะหนึ่ง
ค่ะ
สองแล้วก็สามดูนะครับคนเกิดปีฉลูหรือปีวัวนะครับได้ไพ่ห้าดาบอ่ะห้าดาบก็คืออุปสรรคเนาะใบแรกจะเป็นไพ่ดาบกันทั้งนั้นเลยมันเหมือนกับ
ค่ะ ค่ะ ห้าดาบ อืม อืมค่ะ
ยุคโควิดอ่ะเราเข้าสู่อ่ะนะครับ
เออ
ในปัญหาในช่วงนี้เนาะมันก็มีติดขัดมีอุปสรรคสิ่งต่างดาบเนี่ยยังไงก็ลำแข้งลำขาแต่ห้าดาบเนี่ยต้องบอกใครเกิดปีวัวห้ามมุทะลุห้ามรั้น
เออ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ห้ามดื้อเพราะห้าดาบเนี่ยมันเป็นไพ่ดื้อรั้นนะใบที่สองครับได้ไพ่สามถ้วยสามถ้วยส่วนใหญ่มันก็คือห่วงใย
ค่ะ อืม อืม
ความรักกังวลไงกุ้นคิดใครบางคนก็ห่วงมากจนคำพูดอารมณ์ซีเรียสห่วงใยครอบครัวห่วงใยคนนู้นคนนี้การงานในช่วงนี้ต้องบอกว่าให้ฟังฟังเขาอย่าไปแบบฉีกแนวอย่าไปอะไรพวกห้าดาบมันรั้นไม่ได้ไงฉีกแนวยิ่งเจออุปสรรคก็คือทำอะไรอยู่ก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนงานอย่าเพิ่งโยกย้ายแม้กระทั่งถูกกดดันอะไรให้ใจเย็นไว้มาดูนะครับใบที่สามนะครับอ่ะ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ถ้าคิดไปเปลี่ยนงานนะครับให้หลังจากเดือนที่ห้าไปแล้วเดือนที่ห้าอ่ะมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา
โอ้ อา
พฤษภาคมเนี่ยได้ไพ่กงล้อสมบัติและสามถ้วยช่วงนี้เปลี่ยนได้อ่ะจะเปลี่ยนโดยเฉพาะ
ค่ะ อา ค่ะ
Wheel of Fortune เนี่ยใครที่ทำเกี่ยวข้องกับที่ดินใครทำเกี่ยวข้องอสังหาริมทรัพย์ใครทำที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภนี่
ค่ะ ค่ะ
Wheel of Fortune นะโชคลาภได้ด้วยนะต้องบอกว่าจะมีโชคมีลาภดวงดีนะด้านความรักสามถ้วยกับ
ค่ะ อืม โอ้โฮเนี่ย อา
Wheel of Fortune เนี่ยคนรักกับตัวเราเนี่ยช่วยเหลือทำธุรกิจ business ได้เอ
อา
อนี่
โอเคนี่นะคะ
อ่า นะมีโชคมีลาภมีโชคลาภ
มาเลยนะคะอาฉลูค่ะ
นะ
ค่ะ
อ่ะนะครับต่อไปครับปีขาน
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
ปีขานเสือ
ค่ะ
<laughs> พี่ต้องกลัวไหมเสือ
<laughs> ดุ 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 ดูซิ
<laughs> ดูดูดู
ดูซิเสือปีนี้จะเป็นยังไง เชิญค่ะ
อ่ะดูนะครับคนเกิดปีเสือปีขานในช่วงนี้ครับปีนี้ได้ใบแรกขึ้นมาอัศวินดาบโหอัศวินดาบเสือสู้ไม่กลัวไม่หวั่นอะไรนะ
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
ต้องบอกว่าเอาตัวรอดได้อัศวินดาบนี่คือไพ่กล้าหาญนะเข้มแข็งมันจะดีสำหรับคนที่อยู่ในเครื่องแบบทหารตำรวจอ่ะยศถาบรรดาศักดิ์ขึ้นนี่ใจถึงใจกล้าบุกฝ่าฟันทำอะไรรวมถึงบุคคลที่ทำเอกชนก็ได้อัศวินดาบมันต้องลุยไงสังเกตนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม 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 เออ
สามนักษัตริย์มาเนี่ยใบแรกเป็นไพ่ดาบทั้งนั้นเลยดาบมันก็หมายถึงลุยต่อสู้อ่ะดูครับใบที่สองครับสี่เหรียญสู้แล้วละเอียดด้วยนี่คนละเอียดเห็นไหมสี่เหรียญทั้งเหยียบทั้งกอด
ค่ะ ค่ะ เออใช่ๆ ๆ ๆ ต้องสู้อืม ค่ะ อา ค่ะ คนละเอียดอืม
ใช่คนปีขานจะทำอาชีพอะไรแล้วแต่เขาระมัดระมัดระวังต้องบอกว่าใช้คำระมัดระวังตัวเอง
ค่ะ ต้องมัธยัสถ์เปล่า <chuckles> เออระมัดระวังการใช้ อืม
รอบคอบแต่เขากล้าหาญนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะไม่เสี่ยงเพราะฉะนั้นคนปีขานรอบคอบสุดๆใบที่สามครับ
ค่ะ อืม อืม
ราชินีพระจันทร์ดีให้พิเศษมันให้ไอเดีย
ค่ะ อา
มันให้ความคิดเพราะฉะนั้นใครที่ทำงานอยู่แล้วยังไม่พอมีโอกาสที่จะทำอะไรหาอะไรใหม่ควบคู่อ่ะแต่ความรักต้องระวังสักนิดนึงนะคนปีขานไพ่ไฮพิเศษเนี่ยมันเป็นไพ่กิ๊กกักความรัก
อืม เออ ค่ะ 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 อ้า
อ่ะมันจะมีรักแทรกซ้อนได้
วอ้า ว อา อา
นะโดยเฉพาะอะไรพวกดาบเนี่ยมันทำงานที่ไหนอ่ะพบรัก
นะคะ อืม ค่ะ
ก็มักจะเป็นเพื่อนร่วมงานหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นคนเกิดปีขานผมจะเตือนเรื่องของรักแทรกซ้อนแอบต้อง
อา อะจ้ะ โอ้โฮ
จ๋า
รักแท้แพ้โควิดเปล่าตอนนี้ <laughs> ฮะ
นะเอื้องเกิดปีอะไรพี่เอื้องพี่เอื้องบอกก่อน
พี่เอื้องเหรอ พี่เอื้องมะเส็ง
พี่เอื้อง
พี่เอื้องมะเส็งค่ะ
เอ้ยยังยังยังเดี๋ยวรอก่อนอ่ะ
อ่า พี่เอื้องมะเส็งอ่ายังยังไม่ถึง ยังไม่ถึง ชวดฉลู
นะ
ขาลแล้ว อ่า นะคะ ชวด ฉลูชวดฉลู
อ่ะต่อไป
ขาลสาม
ปีเถาะ
แล้ว อ่า ปีเถาะค่ะ
กระต่าย
ค่ะ
กระต่ายน่ารักอ่ะมาดูนะครับ
อ่า ค่ะ
กระต่ายสามใบนะครับว่าใน
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยกระต่ายจะเป็นยังไงนะครับอ่ะกระต่ายต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก
ค่ะ
<laughs> นะครับดูนะ
<laughs>
อ่ะ
อ่าค่ะ
ได้ไพ่ The Star อ่ะพี่พี่เอื้องครับ The Star นี่เป็นไพ่โดดเด่นใครเกิดปีเถาะ
อู้ว้าว ค่ะ เออ
หน้าที่การงานชื่อเสียงประสบความสำเร็จ The Star นี่เป็นไพ่ดีมากตรงที่ว่าอ่ะจะทำอะไรได้ดีน้องๆหนูๆเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
อาจารย์มงคลบอกว่าสอบติดเลยอยากจะทำอยากจะเรียน
เออ
The Star มันโดดเด่นไงอ่ะมาดูนะครับไปที่สองครับโอ้โหพี่ครับเปลี่ยนเป็นปีเถาะกันเถอะได้ไพ่ดวงดีมากเลยอ่ะ
อ่า ค่ะ เออ เปลี่ยนไปเกิดเฮ้ย ปีโห ปีเถาะนี่ ปีเถาะนี่มารุ่งเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ เด่น
เออ
โอ้เงินทองโชคลาภไพ่ใบที่สองกงล้อสมบัตินะ
ไพ่ที่สองคืออะไรคะ
Wheel of Fortune
อ๋อกงล้อสมบัติ โอ้ยซี Wheel of Fortune มาว้าว
โอ้
โอเค
ดีมากเลยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองพูดคุยอะไรทำงานอะไรอยู่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใบที่สามครับ
เยี่ยมเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ โอ้โห ค่ะค่ะ
สามถ้วยโอ้โหอบอุ่นมากเลยคนเกิดปีเถาะในปีนี้นะครับเป็นปีของคนเกิดปีเถาะจริงรุ่งนะครับตั้งแต่ต้นปีเลย
อ่า ค่ะ โอ้โหปีนี้เป็นปีของคุณ โอ้
ถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภชื่อเสียงโด่งดังการงานมีคนห้ากล่าวขานถึงความรักก็โดดเด่นเป็นคู่รวยอ่ะส่งเสริมกันนะคนที่มีคู่แล้วนะครับสามถ้วยกับสตาร์เนี่ยใครอยากมีลูกจะมีโอกาสสมหวังด้วยหรือว่าถ้ามีลูกแล้วได้รับข่าวดีกับลูกอ่ะติดดาวก่อนแล้วคนเกิดปีเถาะนะ
โอ้ เยี่ยม <chuckles> เออใช่ไหม เออ โอ้ ค่ะ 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 อ่า อ่า ค่ะ อ่า โอเค เอาปีเถาะ โอ้โห เรารู้แล้วปีเถาะมาเด่น ปีเถาะมาเด่นนะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะ
อ่ามาเด่นเลยต่อไปครับ
อ่าเถาะละ อ่า ปีเถาะเราเป็น
มะโรงนะช่วยช่วยดูค่ะเถาะ
มะโรงงูใหญ่
มะโรงงูใหญ่นะครับ
อ่ามะโรงงูใหญ่ค่ะ
อ่า สามใบ
อืมค่ะ
อ่าดูนะครับคนเกิดปีมะโรงไพ่ใบแรกครับขึ้นสามไม้เท้าสามไม้เท้าขยันการงานคำพูดการติดต่อเจรจาพิธีกรดาราหรือบุคคลที่เป็นแม่งานนะครับช่วงนี้นะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ต้องหาอะไรใหม่ๆนะนะครับเพราะว่ายุคไวรัสโควิดจะมัวแต่มากลัวกังวลไม่ได้ขยับขยายมองหาโดยเฉพาะบุคคลที่ทำงานเกี่ยวข้องกับอีเวนต์รับอีเวนต์อะไรเงี้ยก็ต้องจัดการให้มันเหมือนกับเข้ากับยุคเข้ากับสมัยแต่ถือว่าได้ดีเพราะว่าสามไม้เท้าก้าวหน้าพัฒนา
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อืม อืม
นักเรียนนักศึกษาประสบความสำเร็จจากการเรียนการสอบใบที่สองครับ
ค่ะ
Hanged Man แต่ใช้เงินเยอะอ่ะแต่ผมขอเตือนคนปีนะครับมะโรงในเรื่องของสุขภาพเอาไว้
อืม อืม มะโรงค่ะ
โอ้พวก
ค่ะ
Hanged Man เนี่ยคือเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะต้องบอกว่าการจะทำอะไรทำงานเก่งขยันแต่ต้องดูแลสุขภาพด้วยพวก
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
Hanged Man เนี่ยปวดหลังปวดเมื่อยโรคประจำตัวนะครับโดยเฉพาะในช่วงของเดือนมีนาคมเมษาพฤษภาสามเดือนเนี้ยต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษใครเกิดปีมะโรงนะสุขภาพนะหรือว่ามีทั้งคนเจ็บคนป่วยภายในบ้านภายในครอบครัวเนี่ยเกิดปัญหาได้อ่ะใบที่สามครับอุ้ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ฤาษี ใจบุญน่ะต้องบอกว่าอาจจะมีปัญหาแต่ถ้าใครเกี่ยวข้องกับอยากเรียนแพทย์เภสัชนะ
ค่ะ อา ค่ะ
การรักษาหรือว่าผู้คิดค้นไวรัสเนี่ยนะครับนะครับวัคซีนเนี่ยนะครับแก้ไวรัสโควิด
อืม ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยนะครับจะเกิดในปีมะโรงได้ด้วยนะอ่ะฤาษีไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เงินไม่ค่อยเหลือ
ค่ะ อา อาฤาษีอ๋อฤาษีนี่คือไพ่ อา โอเคค่ะ
เออให้ความรู้วิชาการแต่เงินไม่ค่อยเหลือใจบุญแต่ไม่อด
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
อ่านะถ้าอย่างเงี้ยถ้าฤาษีขึ้นมา
อามีได้เรื่อยมีได้เรื่อยค่ะ
ถ้าฤาษีขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นอะไรรักษาหาย
ค่ะ ค่ะ อาโอเค
เออเป็นอะไรรักษาหายแต่ต้องระวังเดือนที่ผมบอกไงมีนาเมษาพฤษภาสามเดือนนี้คนเจ็บคนป่วยหรือมีโอกาสไปงานอวมงคลได้อ่านะครับต่อไปแล้ว
ค่ะ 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 อ๋อ โอเค ค่ะ
ปีของพี่
ค่ะ มะเส็งมะเส็ง มะเส็ง มะเส็ง <laughs>
เออวเสง งู
อ่า คุณผู้ชมใครเกิดมะเส็งเนี่ย
เล็ก
มะเส็งมะเส็ง
นะ
อู้ ขอ The Sun หน่อย
<laughs>
ขอ The Sun หน่อย <laughs>
อ่ะขอจะฟันเลยเหรอโอ้โหคิงเหรียญไหมคิงแล้วมันจะขึ้นอ่า
เออ ค่ะ ได้เลยเออนะคะมา
คิงเหรียญ สอง สามดูนะครับพี่ปีมะเสงครับได้ไพ่
ค่ะเอ๊ย ปิดตาเอ่อ
สามเหรียญ
ปิดตาปิดตา สามเหรียญอาค่ะ
สามเหรียญพี่ พูดได้ตังค์การจัดการอีเวนต์สิ่งต่างๆพูดในหน้าการซื้อขายหรือพูดง่ายๆว่ารับทรัพย์ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยสามเหรียญนะ
โอ้ โอ้โฮ อาว้าว
อ่ะ
โอเคเยี่ยมอืม
เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสามเหรียญมีงานเข้ามามียังมียังพี่เข้ามายัง
ค่ะ อา มีค่ะ มีมีกำลังดีลกำลังดีล
ทองทอง
อา
<laughs> ทองเนี่ยสามเหรียญเนี่ยเป็นไพ่กินเปอร์เซ็นต์ทองคอมมิชชั่นสิ่งต่างๆนะ
ค่ะเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ค่ะ ค่ะ อา
ได้ดีนะ สามเหรียญให้เด่นเรื่องของคำชมคำพูดเอาไว้ใบที่สองครับ
โอเคเยี่ยม อา ค่ะ ค่ะ
เอื้องปีทองของพี่นะเนี่ยกงล้อสมบัติ
ฮู้ ฮู้ ว้าว Yes โอ้เยี่ยมเลย
Wheel of Fortune เลย โดยเฉพาะคนที่อยากมีโชคมีลาภผมบอกว่าคนปีมะเสงเนี่ยมีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลใหญ่ๆเลยอ่ะกงล้อสมบัติใบแรกก็เหรียญไง
อืมค่ะ ค่ะ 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 โอ้โฮเยี่ยม โอ้เยี่ยมเลย
เหรียญด
เยี่ยมีเลย อืมโอ้โฮ
อ่ะ
นี่คึกคักเลย
คิดจะซื้อ
คึกคักเลย
โอ้
อา
ค้างเลยคิดจะซื้ออสังหาริมทรัพย์คิดจะซื้อข้าวของที่ดินทรัพย์สินทั้งเก็งกำไรรวมถึงทองด้วยให้คนปีมะเสงเนี่ยหยิบจับนะทองขึ้นหรือได้ทองตั้งแต่ต้นปีเลยโอ้
คึกคักเลยเออ ค่ะ อืม โอ้โฮสุดยอด โอ้โฮ เยี่ยมสุดยอด
โอ้
อาค่ะ
ใบที่สามห้าไม้เท้าแข่งขันกันนิดหนึ่งห้าไม้เท้าแต่คนปีมะเสงเนี่ยจะแข่งขันยังไงแล้วแต่สู้เขาได้อ่าเห็นไหมนะครับเรื่องของความรักเนี่ยต้องช่วยเหลือกันทำมาหากินเพราะว่าเหรียญสามเหรียญหมายถึงกลุ่มคนบุคคลถ้าใครที่ยังโสดนะมีโอกาสพบรักในที่ทำงานช่วยเหลือกันจนเกิดเป็นความห่วงใยเกิดเป็นความรักอ่า
ค่ะ อืม อือ ๆ ๆ อืมโอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม อื
อ่ามีโชคมีลาภการงานโดดเด่นความรักโดดเด่นนี่คนเกิดปีมะเสง
ม I see โอเค โอ้โฮเยี่ยมสุดยอด
อ่า
เอ๊ ย ได้ Wheel of Fortune happy แล้ว
เฮงแล้ว พี่
happy แล้วเลยทีเดียวใช่ไหม อาจารย์คะเนี่ย
ใช่ครับ
เวลามันแบบว่าจุ เอ่อ ถ้าเกิดว่ามันไม่ทันไม่พอเนี่ย
อ่ะ
อาจารย์ดูพรุ่งนี้อีกรอบได้เปล่า?
ต้องต่อช็อตไหม
ต่อช็อตต้องต่อช็อตแน่เลย
อ่ะได้ต่อช็อตต่อช็อต
อ่า นะคะ อ่า เดี๋ยวก่อนนะอาจารย์ได้อีกดวงหนึ่ง ได้อีก ได้ ได้อีกหนึ่งราศีได้อีกหนึ่งราศีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
อ่ะดวงอีกนักษัตริย์นะ อ่ะชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียอ่านะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ามะเมีย อ่ามะเมียค่ะมะเมียค่ะโอ้โหนี่มาเลยภาพภาพภาพเลย
มะเมียมะเมีย นะครับมาดูซิ
ค่ะ
อ่าหนึ่ง
มะเมียค่ะมะเมีย
สอง นะครับแล้วก็สามนะครับดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนเกิดปีมะเมียได้ไพ่เก้าเหรียญอ่ะเก้าเหรียญนี่เป็นไพ่ดีนะ
ค่ะ ค่ะ คนเกิดปีมะเมียนะ อ่านะคะ
อ๋อมีเงินมีทองนะครับจะประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองค้าขายติดต่ออะไรต่างๆเนี่ยช่วงนี้ได้ดีรวมถึงใครยังไม่มีเคยมีแบบไม่มีบ้านอ่ะมีโอกาสได้บ้านได้อ่าจะซื้อบ้านจะซื้อทรัพย์สินสิ่งต่างในช่วงนี้เก้าเหรียญรวมถึงนะใครที่อยากจะถูกหวยมีโชคมีลาภบ้านเลขที่อ่าเก้าเหรียญนี่เลขที่บ้านนะนะครับไปที่สองห้าไม้เท้าการงานแข่งขันกันสักนิดการจะทำอะไรมีการต่อสู้ฝ่าฟันทุกอย่างนะครับไปที่สาม
ค่ะ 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 อ่าค่ะ ค่ะ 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 อืม ค่ะ
หนึ่งดาบจะสู้เขาได้อ่าลุยหน่อยแต่เรื่องของความรักหนึ่งดาบห้าไม้เท้าต้องระวังคำพูดระวังอารมณ์ไว้บางทีห่วงรักนะแต่ปากแข็งไงทะเลาะกันแล้วบางทีง้อยากหรือว่าตัวเองหยิ่งเกินไปหรือว่าทิฏฐิอัตตะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าใครที่เกิดนะครับปีมะเมียเนี่ยต้องลดอัตตะบ้างนะ
ค่ะ ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม อา
อารมณ์การทำงานเก่งแต่อัตตะในตัวเองเนี่ยเพียบเพราะฉะนั้นเบาๆแล้วจะได้ดีนะครับนี่คนเกิดปีมะเมีย
ค่ะ อืม อาโอเค เยี่ยมเลยนะคะ แหม คุณผู้ชมจริงๆ แล้วก็อยากจะให้ดูทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะ แต่ว่าเวลาเรามีเท่านี้ครึ่งชั่วโมง
จ้า โอ้
เดี๋ยวนะคะ วันพรุ่งนี้นะ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะคะ มาต่อนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอดรนทนไม่ได้นะคะ วันนี้ต้องฝึกค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เวลาที่คุณมาดูวิทยุครอบครัวข่าวอย่างเดียวเนี่ยนะ ไม่ได้ค่ะ คุณต้องกลับขึ้นไปดูที่ status ด้วย เพราะใน status เนี่ยนะคะ
โอ้
ก็จะมีข้อความที่ดีๆเอาไว้ วันนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีลิงก์ที่น่าสนใจของอาจารย์มงคลนะ อาจารย์ก็ฝากเอาไว้แปะเอาไว้ด้วยนะคะ หนึ่ง ใครที่อยู่ราศีไหนเข้าไปดูนะคะ สองเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกไปเราเคยแนะแล้วว่าหมอดูเนี่ยเป็นหนึ่งในอาชีพที่น่าสนใจอ่านะคะ อาจารย์เองนะก็มีโปรเจกต์ โอ้ตอนนี้คิวแน่นเนาะอาจารย์นะ ต้องแอบขอคิวอาจารย์มาเนี่ยนะ
นั่นครับ
เพราะดวงกำลังเปลี่ยน
โอ้
เออ ดวงกำลังเปลี่ยนเนาะ ตอนช่วงนี้นะใครสนใจนะคะ
ใช่ครับ
อยากจะปรึกษาอาจารย์เชิญได้นะคะ แล้วที่สำคัญคือที่อาจารย์โดดเด่นไม่เหมือนใครนะ คือว่าอาจารย์เขามีอาการฝากดวงคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ดูแบบบุฟเฟ่ได้
โอ้
เออ อันนี้อาจารย์น่าสนใจเป็นไงดูแบบบุฟเฟ่เนี่ยค่ะอาจารย์
คือสมมุติคนเราเนี่ยบางทีมันจะมีความกังวลและการฝากดวงกับอาจารย์มงคลรอดที่ทำเนี่ยมันเหมือนกับว่าอ่ะช่วงนี้ช่วยเช็คหน่อยนะเช็คล่วงหน้าหน่อยนะว่าจะเป็นไงบุฟเฟ่บางทีคือแบบตลอดทั้งปีเลยให้ค่าครูอาจารย์แบบยาวๆกันไปหรือใครมี
ค่ะ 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 อ่า เอามี อันนี้มีระบบปีแล้วใช่ไหม
อาจารย์มงคลไม่
เดี๋ยวมีระบบปีระบบเดือน
โอ้มี
แต่ก่อนมีระบบเดือน
โอ้ได้
เดี๋ยวนี้มีระบบปีแล้วเหรอ
อ่ะสำหรับใครบางคนไงเออแล้วต้องบอกไว้ก่อนนะค่าครู
เออ ค่ะอ๋อโอเค ค่ะ
อาจารย์มงคลรอดที่ทำเนี่ยหมอดูไฮโซนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่าครูบางทีพันสองพันหรือว่าค่าตัวก็คือตามที่อีเวนต์ให้ไปแต่รู้ไหมครับว่า
ค่ะ แล้วแต่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Facebook ของอาจารย์มงคลรอดที่ทำเนี่ยก็มีแบบแล้วแต่ศรัทธาด้วยนะใครที่แบบรายได้น้อยอ่ะแต่อยากดูกับอาจารย์มงคลรอดที่ทำอ่ะเออ
อันนา ค่ะเออ ค่ะ นะอันนี้ก็คือไทยช่วยไทย
ก็แล้วแต่ศรัทธา ใช่ยุคไวรัสโควิด
ค่ะ อันนี้แหละไทยช่วยไทย
สิบเก้า
นี่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเห็นไหมว่าเราเนี่ยนะมีแต่คนดีๆ คนน่ารักมันอยู่กับเรา อาจารย์มงคลไม่ได้มาแค่วันนี้นะคะ เดี๋ยวเพราะว่ามันดูไม่หมด มันแค่ได้แค่ครึ่งปีของนักกษัตริย์เท่านั้นเอง เดี๋ยวมาต่อวันพรุ่งนี้นะคะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้นะคะ ใครอยากจะมาดูนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็ไปเยี่ยมนะคะ ในเพจของหน้าอาจารย์มงคลก็เช่นเดียวกันนะคะ อ่า ใครที่ฟังที่วิทยุอยู่กลับเข้ามาดูใน Facebook นะคะ แล้วลิงก์จะรอคุณอยู่ที่นั่นเลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะอาจารย์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ขอบพระคุณครับ
ต้องยกพื้นที่ให้นะคะ เพราะว่ามันยังไม่จบนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ ราศีต่อไปนะคะ มาติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ดูอย่าดูคนเดียวค่ะ บางทีเพื่อนของคุณเขาก็มีเรื่องที่อึดอัดเหมือนกัน เขาก็อยากจะรู้ว่าปีนี้ปีที่เหลืออยู่เนี่ยนะคะ หรือปีใหม่ อ่ะต้องพูดว่าปีใหม่เนาะ ของเราเนี่ยนะคะ เราจะทำมาหากินอะไรดีกับดวงของเรา อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ กดไลค์ แชร์ แล้วก็แบ่งปันไปให้ทุกแพลตฟอร์มที่คุณมีเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นเฟซ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ นะคะ ที่ไหนๆก็ตามส่งไปเลยค่ะ แล้วคุณก็จะได้บุญด้วยค่ะ